บิ่งพีน้องมาคอยทำงานีน้อโอ้โหมานั้นชีโอ้โหเบิ่งมาทำงานโอ้ยลากไปพร้อมว๊า S <S บ่แก่ย่านเท่านี้ก็ลากไปทั้งหนาก,ก็ไปกัดอยู่ทั้งหนาแล้วก็สิลากไปอีก How clever you are Hurry up darling Hurry up Hurry up oh! ย่านย่านนี้ครับเดี๋ยวฟื้นเมื่อบ้านอ้ oh! พันยานนีมันต้องลากไปทั้งหนาพ่นหลงลากไปทั้งหนาโอ้ยูอัลกูดเก่าังยโอ้เด็เก่ารียก first เด็ด yeah be right come on darling โอ้ nearly finish ้ตายตาเก่งเน่เนาะ โอ้ยค oh, ุณฉลาดมากปันยาไปก่อนมันเอาไปจอดทั้งหน้าค่ะผมมันไปจอดทั้งหน้ามันจอดทั้งหน้าค่ะปันญาหนีไปโอ้ Chick <laughs> up, darling. You're a good girl. Oh my God, you're so good girl, darling. You can manage. Hurry up. <laughs> ก็มาเน้นก็มาเน้นนี่พี่กอเสียวฟื้นเมื่อบานย่านนี้คุไปตันไปทั้งนาเพิ่งจะไปจอดกัดอยู่โอ้โอยากหัวหมาพี่น้อง

น้อยบอกว่าใหญ่ไ้ก่อนพูดปจอตั้งหนาเลยย่นนี้ย่นนี้ยังไงน่นี่ I see a rose mushroom here จากมาจากคนนะ small one y yeah. e ทุสม <Too> <laughs> <'s> ัยกันพอว่าว่ามันหน่อยไปเอาใยมะว่านนะโอ้สหั o f u น n y ลุกๆ